ครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็เป็นวันดีๆวันหนึ่งนะครับ ที่ เรา มีความสุขด้วยกันกับเพื่อนๆนะครับหนึ่งปีก็มีครั้งเดียวเป็นงานประจำปีรวมรุ่นของเรานะครับนนทรีสิบเอ็ดนะครับชุมแพศึกษาวันนี้ก็กำลังขับผ่าน บริเวณ ถนนกลางโรงเรียนนะครับ ขับผ่านกลางโรงเรียนนะครับมากล้องมาทางนี้ก็ได้นะครับ พอได้เห็นบรรยากาศต่างๆนะครับตึกต่างๆแล้วก็จะมีงานอีกหลายๆอ่าอีกหลายๆงานในชุมแพศึกษาของเราซึ่งใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็ดีใจมากๆที่ผมเป็นส่วนหนึ่งผมคิดเสมอนะครับเพื่อนๆว่า กล้องมาทางนี้หน่อยนะครับผมคิดเสมอว่าชีวิตของผมเนี่ยได้มาวันนี้เพราะมีโรงเรียนชุมแพศึกษานะครับแล้วผมก็แต่งเพลงไว้ใน Facebook ซึ่งก็เป็นความประทับใจมากๆเลยครับเพื่อนๆครับ ขอให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับโรงเรียนชุมแพศึกษาสถานที่แห่งนี้ครับเพื่อนๆครับ สามารถสร้างคนได้เป็นหมื่นนะครับสร้างคนดีคนที่มี ความเจริญก้าวหน้าไปนะครับวันนี้ก็ดีใจมากๆเลยสำหรับชุมแพศึกษานะครับผมรักชุมแพศึกษามากๆเลยนะครับวันนี้ดีใจมากๆที่ได้มาหาเพื่อนนะครับเห็นวันนี้มีครูบาอาจารย์มาเยอะด้วยนะครับถือว่า เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับผม อยากให้งานนี้จัดขึ้นในทุกๆรุ่นของชุมแพศึกษาของเราไม่เฉพาะเฉพาะ กับรุ่นของผมนะครับแต่ผมก็พยายามที่จะ สร้างสิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมก็อาจจะแต่งเพลงหรือว่า ครับส่งข่าวสารข้อมูลข่าวสารดีๆให้กับเพื่อนของเรานะครับวันนี้ก็คงจะเป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะครับเพื่อนๆครับเราก็ขออนุญาตราตรีสวัสดิ์นะครับเพื่อนๆครับก่อนที่เราจะกลับไปที่พักกันขอให้เพื่อนๆทุกคนที่ติดตามได้มีความสุขมากๆนะครับสำหรับสิ่งดีๆนะครับแล้วก็เจอกันบน Facebook นะครับยังรักเพื่อนเสมอเพราะเพื่อนก็คือคนสำคัญคนหนึ่งที่ทำให้เรามีชีวิตเจริญเติบโตและสถานศึกษาแห่งนี้ครูบาอาจารย์พี่น้องต่างๆของชุมแพศึกษาของเราก็จะเป็นส่วนสำคัญทีเดียวครับเพื่อนๆครับที่จะทำให้ เกิดสิ่งที่ดีงามขึ้นต่อไปในอนาคตนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาในวันนี้ได้นะครับปีหน้าอย่าลืมนะครับเพื่อนๆครับแล้วเราจะมาเจอกันสำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับบ๊ายบาย